สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำไส้กรอกดำนะคะ ของฟินแลนด์ mustamakkara หรือไส้กรอกดำนั่นเองนะคะ มาดูกันค่ะว่า ต้องใส่อะไรบ้าง มีเบคอนค่ะ เลือด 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 เกลือ หัวหอมค่ะ แล้วนี่ก็จะมีน้ำมันที่ตวงไว้แล้ว นะคะ แล้วก็มี เมรามิ ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกอะไร แต่มันเป็นเหมือนพืชชนิดหนึ่ง นะคะ แล้วก็พริกไทย พริกไทยป่น แล้วก็ บ้านเราเขาเรียกอะไร คานอ เนื้อ นะคะ แล้วก็จะมี โอรา ไม่รู้ว่าประเทศไทยเราเขาเรียกว่าอะไร มันเหมือน อะไรอะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็น เหมือนลูกเดือยไหมอ่ะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ เป็นเหมือนข้าวไร่ไหม หรืออะไรสักอย่าง อันนี้คือแป้ง รุยส์เย่าโห ภาษาไทยนี่เป็น แป้งไร่ แป้งอะไรสักอย่าง แป้งประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะไปหา มาให้นะคะ ว่ามันคือแป้งอะไรภาษาไทย มาดูกันค่ะว่า วันนี้ไส้กรอก ดำของเราหรือ mustamakkara จะออกมาเป็น mustamakkara เหมือนที่คนฟินเขากินกันหรือเปล่า มาชมกันค่ะ จะไปหา เสร็จแล้ว เอาละค่ะ ตอนนี้เราจะมามิกซ์ทุกอย่างให้เข้ากัน รวมทุกอย่างให้เข้ากัน เราเอาตัวนี้ไปต้มก่อนนะคะ ต้มใส่กับคนอร์ของเราเมื่อกี้ค่ะ ใส่คนอร์ลงไปหนึ่งก้อน น้ำ 3 เดซิ ตามด้วยแป้ง เกลือ ใส่น้ำตาลสัก 1 ช้อนนะคะ พริกไทย พริกไทยนี้กะเอานะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเนาะ มักหลายใส่หลาย รวมทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่น้ำมันเลยจ้ะ ผู้ใดเฮ็ดได้น้อยกว่านี้ก็จะดีนะจ๊ะ ปั่นเอาก็ได้ แต่มันก็จะละเอียดเกินไป สุดท้าย เลือดจ้ะ ใส่ลงไปเลย ขอพูดเป็นภาษาอีสานนะคะ ย่านเว้าไทยไป คลิปมันอาจจะยาวเดี๋ยวตกลาว ตกภาษาอีสาน นี่ค่ะ คนให้มันเข้ากัน เลือดอยู่นี่บ่มีเลือดหมูขาย บ้านนี้ขายตั้งแต่เลือดงัว เลือดวัว นะคะ เป็นอาหารขึ้นชื่อของเมืองเมืองหนึ่ง ในประเทศฟินแลนด์ มาดูกันค่ะ วันนี้ไม่มีเครื่องยัดนะคะ จะใช้ยัดแบบขวดเหมือน ยัดไส้กรอกบ้านบ้านๆเลย แต่อันนี้มันก็จะเป็นน้ำๆเป็นเหลวๆ มาดูกันค่ะ ว่าไส้กรอก ฟินแลนด์ เราจะออกมาเป็นยังไงนะคะ
No niin, laskepa sitten. Isi menee piiloon. Ei vielä.
มีเสียงพ่อลูกเล่นกัน เดี๋ยวมาดูตอนยัดเสร็จนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ไม่ต้องยัดให้แน่นนะคะ เพราะว่าเราจะเอาเข้าไปอบอีก เดี๋ยวมันแตกเนาะ มาดูกันค่ะ นี่ค่ะ เราจะเอาใส่ ถาดแล้วก็เข้าไปอบนะคะ มาดูกันค่ะว่า จะออกมาเป็นหน้าตายังไง อันนี้เราจะมาทำแยมกันค่ะ แยมไว้กินกับไส้กรอกที่เราทำเมื่อกี้นะคะ มีน้ำตาลแล้วก็ กัวกะ
Haluatko Ville nukkua omassa sängyssä vai haluatko nukkua
Mustamakkara หน้าตาไส้กรอกฟินแลนด์นะคะ พอได้อยู่เด้อ มาค่ะ เราจะมาตัดชิมกันนะคะ นี่ค่ะ ข้างในจะเป็นแบบนี้ โอ้ย ทานได้นะคะทุกคน อร่อยค่ะ ทานกับแยมที่เราทำเมื่อกี้ค่ะ อร่อย ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย